สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่1/5และผู้ปกครองที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้ก็มาพบกับรายวิชาภาษาไทยกับคุณครูวิชุดา สารีอินทร์นะคะ หวังว่าเด็กๆคงจะจำครูได้อยู่นะคะ พบเจอกันประมาณ1 สัปดาห์กว่าๆใช่ไหมคะ แล้วก็ปิดไปนะคะ ครูแป้งก็ คิดถึงเด็กๆเหมือนเดิมเลยนะคะ วันนี้เดี๋ยวเรามาเรียนรู้นะคะว่าวันนี้จะเรียนเรื่องอะไรบ้าง เดี๋ยวไปติดตามกันเลยค่ะเด็กๆค่ะ จุดประสงค์การเรียนรู้ในวันนี้มีอยู่ 4 ข้อ ด้านความรู้เด็กๆจะต้องเข้าใจ บทอ่านคล่องร้องเล่นนะคะ วันนี้จะอ่านบทอ่านคล่องร้องเล่นเรื่องโป๊กเป๊ก อะไรเอ่ยที่ดังโป๊กเป๊กตอบได้ไหมคะ อะไรเอ่ยดังโป๊กเป๊ก กระดึง ดังโป๊กเป๊กใช่ไหมคะ ส่วนกระพวนดังยังไง กรุ๋งกริ่งต้องจำให้ได้นะ เพราะไปถึงป.2 เนี่ยไปโบกใบบัวก็ยังอยู่นะคะ ด้านทักษะกระบวนการเด็กๆอ่านออกเสียงคำและร้องเพลงในบทเรียนได้ สามารถสะกดคำในบทเรียนได้นะคะ ด้านคุณลักษณะอันพึงประสงค์ เด็กๆมีมารยาทในการฟัง การดูนะคะ แต่ว่าคุณครูนะคะขอทบทวนคำเมื่อวานก่อนนะคะ คลิปที่ก่อนหน้านี้นะคะ ว่ามีคำว่าอะไรบ้าง จะซ้ำย้ำทวนอยู่นี่แหละ ให้อ่านให้ได้เลยนะคะ เดี๋ยวดูลูกศรที่คุณครูชี้นะคะเนาะคำที่หนึ่งคำนี้อ่านว่า ใบโบก ใบโบกเป็นชื่อของตัวละครในเรื่องใช่ไหมคะ ในเรื่องของตามหาในเรื่องของเพื่อนกันนะคะ นั่นก็คือช้างที่อยู่บนหน้าปกหนังสือเรียนภาษาพาทีชั้นป.1 ใช่ไหมคะ ใบโบกเป็นช้างเพศ ผู้ใช่ไหมคะ ใบบัวเป็นช้างเพศเมีย ใบโบกผูกกระดึง ดังโป๊กเป๊กนะคะ ส่วนใบบัวผูกกระพวน ดังกรุงกริ่งนั่นเอง ต่อไปคำว่าอ่านว่า โยกไป โยกไปคืออาการใช่ไหมคะ โยกไปโยกมา ไม่อยู่กับที่นะคะ ความหมายนะคะ ไถนา เด็กๆรู้จักไถนาใช่ไหมคะ ไถนาเป็นคำกริยา คือการ พรวนที่นาก่อนที่จะปลูกข้าว เราจะใช้รถไถนาเป็นเครื่องจักร แต่สมัยโบราณเขาใช้อะไรไถนา เขาจะใช้ ควายหรือกระบือในการไถนา และเด็กๆเชื่อไหม ช้างไถนาได้ นะคะ ไม่เชื่อลองไป search ใน Google ว่า ช้างไถนา จังหวัดเชียงใหม่ที่อำเภอแม่แจ่มนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะคะคำว่า YouTube กดเข้าไปดูได้เลย เป็นสารคดี ช้างไถนาได้นะคะ เด็กๆคะต่อไปคำว่าอะไรคะคำว่า ธานี ธานี หมายถึงเมืองนะคะ เมืองนะคะ ธานีคือเมืองนะคะ เมืองเชียงใหม่นะคะ ธานีนะคะ มีโค มีโคคืออะไรเอ่ย มีโคคือ คนใดคนหนึ่งหรือปู่ย่าตายายหรือญาติพี่น้อง มีโคโคในที่นี้ก็คือ โคนมใช่ไหมนะคะ โคก็คือวัวใช่ไหมคะนะคะ นมโคนั่นแหละ โคตัวนี้ก็คือวัวที่เขาเลี้ยงเอาไว้นะคะ เลี้ยงเอาไว้รีดนมเขาจะเรียกว่านมโคนะคะ โคตัวนี้หมายถึงสัตว์ชนิดหนึ่งนะคะ โลเลคำต่อไป โลเลในที่นี้ก็คือ ยังไงเอ่ยคะ โลเลหมายถึงไม่มีความมั่นใจใช่ไหมคะ หรือเปลี่ยนไปเปลี่ยนมา นี่คือความหมายของคำว่าโลเลคำต่อไปอ่านว่า เวลา นะคะ เวลาก็คือการนับใช่ไหมคะ การนับชั่วโมงในแต่ละวันว่า เวลานี้กี่โมงกี่นาทีนะคะ หาแพคำว่าแพก็คือไม้ไผ่ที่นำมาต่อต่อกันนะคะ สามารถลอยน้ำได้ใช่ไหมคะ เหมือนเราล่องแพคำว่าหาแพตัวนี้เป็นคำกริยาก็คืออกำลังหาดูอยู่ว่าแพอยู่ตรงไหนใช่ไหมคะ หาแพนะคะ แพก็คือตามรูปในหนังสือวรรณคดีลำนำเลยนะ ภาษาพาทีนะคะ เด็กๆ จะอยู่ที่หน้า 39 เลยนะคะ ถ้าใครกลับไปอ่านดูนะคะ ก็จะเจอแพอยู่นะคะ อยู่ในหน้านี้เลยนะคะ นี่คือแพนะคะ แพที่คุณครูเปิดหนังสือและชี้ให้ดูนะคะ แพที่ลอยน้ำอยู่นะคะ เขาเรียกว่าแพนะคะเนาะนะคะ นั่นแหละคือคำและความหมายที่คุณครูชี้แจงให้ฟังในวันนี้นะคะ เดี๋ยวคุณครูจะพาเด็กๆนะคะ ไปฟังบทเรียนนะคะ อ่านคล่องร้องเล่นเรื่องโป๊กเป๊กใช่ไหมคะ โป๊กเป๊กนะคะ เดี๋ยวเราไปฟังบทเรียนโป๊กเป๊กกันเลยนะคะ ไปกันเลยค่ะ
โป๊กเป๊ก น้องๆลองดูสิคะว่า ภูผากำลังผูกอะไรให้ใบโบก ใช่แล้วค่ะ ภูผาผูกกระดึงให้ใบโบก เรามาอ่านออกเสียงคำนี้พร้อมๆกันนะคะ กระดึง แล้วใบบัวล่ะ ภูผาผูกอะไรให้เอ่ย เก่งมากค่ะ ภูผาผูกกระพวนให้ใบบัว มาออกเสียงคำนี้พร้อมกันนะคะ กระพรวน รู้จักกระดึงกับกระพวนแล้ว เรามาฟังเรื่องโป๊กเป๊กกันนะคะ กระดึงเสียงดังโป๊กเป๊ก น้องๆลองอ่านออกเสียงตามนะคะ กระดึง เสียงดังโป๊กเป๊ก เรามาออกเสียงกระดึงพร้อมกันนะคะ โดยให้น้องๆพูดคำว่า โป๊กเป๊กนะคะ กระดึงเสียงดัง เก่งมากค่ะ กระดึง เสียงดัง โป๊กเป๊ก กระพรวน เสียงดัง กรุงกริ๋ง น้องๆลองอ่านออกเสียงตามนะคะ กระพรวน เสียงดัง กรุงกริ๋ง มาออกเสียงของกระพรวนกันนะคะ กระพรวน เสียงดัง ใช่แล้วค่ะ กระพรวน เสียงดัง กรุงกริ๋ง ภูผา เที่ยวหา วุ่นวิ่ง คนเก่งลองออกเสียงพร้อมกันนะคะ ภูผา เที่ยวหา วุ่นวิ่ง ตามเสียง กรุงกริ๋ง เอ๊ะ เสียงกรุงกริ๋งเป็นเสียงของอะไรเอ่ย น้องๆจำได้ไหมคะ เก่งมากค่ะ เสียงของกระพรวนที่ผูกอยู่ที่คอของใบบัว น้องๆอ่านพร้อมกันนะคะ ตามเสียง กรุงกริ๋ง และเสียง โป๊กเป๊ก และเสียงโป๊กเป๊กล่ะ เป็นเสียงของอะไร ใช่แล้ว เสียงของกระดึงที่คอของใบโบกนั่นเอง ออกเสียงตามพร้อมกันเลยนะคะ และเสียง โป๊กเป๊ก ฟังเรื่องโป๊กเป๊กแล้ว เรามารู้จักคำศัพท์ที่น่าสนใจจากเรื่องกันนะคะ กระดึง คำว่ากระดึง หมายถึง โลหะคล้ายกระดิ่ง มีลูกกระทบแขวนอยู่ภายใน กระพรวน คำว่ากระพรวน หมายถึง โลหะกลมกลวง มีลูกกลิ้งเล็กๆอยู่ข้างใน เที่ยว คำว่าเที่ยว หมายถึง กิริยาที่ไปที่โน่น ที่นี่ เรื่อยไป วิ่ง คำว่าวิ่ง หมายถึง ก้าวไปโดยเร็วยิ่งกว่าเดิน เสียง คำว่าเสียง หมายถึง สิ่งที่รับรู้ได้ด้วยหู สิ่งที่หูได้ยิน กระดึง เสียงดังโป๊กเป๊ก กระพรวน เสียงดัง กรุงกริ๋ง น้องๆลองอ่านออกเสียงตามนะคะ กระพรวน เสียงดัง กรุงกริ๋ง ภูผา เที่ยวหา วุ่นวิ่ง ตามเสียง กรุงกริ๋ง และเสียง โป๊กเป๊ก
น้องๆ คะ ครั้งหน้าเราจะได้ฟังเรื่องเจ้าเนื้ออ่อนกันแล้ว น้องๆ จะรู้ว่า คุณแม่รักเรามากแค่ไหน วันนี้หมดเวลาแล้ว ไว้พบกันใหม่คราวหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
ค่ะเด็กๆ เมื่อเด็กๆนะคะ ฟังบทเรียนสื่อการสอนนะคะ เรื่องโป๊กเป๊กไปเรียบร้อยแล้ว เขาอธิบายคำศัพท์และความหมายที่อยู่ในเรื่องนี้เรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะเด็กๆคะ เดี๋ยวคุณครูจะอ่านให้ฟังหนึ่งครั้ง รอบแรกก่อน แล้วรอบที่สองให้เด็กๆอ่านตามคุณครูนะคะ เอานิ้ววิเศษขึ้นมาเลยนะคะ แล้วก็ชี้ไปที่อ่านคล่องร้องเล่นนะคะ ฟังคุณครูก่อนนะคะรอบแรก โป๊ก เป๊ก กระดึง เสียงดัง โป๊กเป๊ก กระพรวน เสียงดัง กรุงกริ๋ง ภูผา เที่ยวหา วุ่นวิ่ง ตามเสียง กรุงกริ๋ง และเสียง โป๊กเป๊ก นี่เองนะคะ ปอโอกอโปกไม้ตรีโป๊ก ปอเอกอเปกไม้ตรี เปรก โป๊ก เป๊กนะคะ ไม้ตรีนะคะ กรออูงอกรุงไม้จักตวากรุง กรออีงอกริงไม้จักตวากริ๋ง กรุง กริ๋ง ใช่ไหมคะ ต่อไปนะคะเด็กๆคะ ต่อไปนะคะ เด็กๆอ่านตามคุณครูนะคะ รอบนี้คุณครูจะอ่านช้าๆนะคะ โป๊ก เป๊ก กระดึง เสียง ดัง โป๊ก เป๊ก กระพรวน เสียง ดัง กรุง กริ๋ง ภูผา เที่ยว หา วุ่น วิ่ง ตาม เสียง กรุง กริ๋ง และเสียง โป๊ก เป๊ก นะคะ เด็กๆต้องฝึกอ่านที่บ้านให้คล่อง ถ้าไม่ได้ก็ต้องสะกดนะคะ แต่คุณครูได้ยินมาว่าหลายคนเนี่ยอ่านได้คล่องแล้วนำบทเรียนคุณครูไปหลายหน้าแล้วด้วย ยอดเยี่ยมมากๆเลยนะคะ ยอดเยี่ยมมากๆเลยนะคะ ต่อไปนะคะเด็กๆคะเรามาดูแบบฝึกทักษะภาษาของเราหน้า 65 กันเลยนะคะในวันนี้นะคะเด็กๆคะ หน้า 65 นะคะเด็กๆคะ ข้อที่ 7 นะคะนิ้ววิเศษชี้เลยนะคะยังไม่ได้เตรียมทักษะหยุดกด stop ไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวเตรียมให้พร้อมแล้วกด play เล่นต่อและอ่านไปพร้อมๆคุณครูนะคะ เรียงคำให้เป็นประโยค นะคะ เรียงคำให้เป็น ประโยค ข้อที่ 1 เรามาอ่านคำกันก่อนนะคะเด็กๆคะ เขามีคำว่า อ้อย กิน ช้าง ลูก มันยังไม่เป็นประโยคใช่ไหม มันยังไม่ได้เรียงประธาน ประธานคือผู้กระทำ กริยาคืออาการที่กระทำกินเดินนอนนั่งร้องไห้เนี่ยเป็นคำกริยาและกรรมคือผู้ถูกกระทำถูกใครกระทำถูกประธานกระทำ เราจะเรียงใหม่เป็นไงดีเนาะ อ้อยกิน ลูกช้างถูกไหมอ้อยกินลูกช้างได้ไหมตามความเป็นจริงแล้ว กินไม่ได้ใช่ไหมฉะนั้นเราจะเรียงใหม่เป็น อะไรดี ได้ยินเสียงแว่วๆแล้วบางคนตอบถูกต้องเลย เรียงใหม่ว่า ลูกช้างกินอ้อย ใช่ไหมคะ ลูกช้างเป็นประธาน กินเป็นกริยา อ้อยเป็นกรรมนั่นเอง ลูกช้างกินอ้อย นะคะเด็กๆก็เขียนลงไปได้เลย นะคะอาจจะกดหยุดไว้ก่อนก็ได้แล้วต่อไปคุณครูจะไปข้อที่2เลยนะคะ น้ำใบโบก เล่น เรียงใหม่เป็นอะไรดีเนาะ น้ำใบโบกเล่นนี่เขาเรียงหรือยัง ยังไม่ได้เรียงเลยใช่ไหม ประธานน่าจะเป็นใครดีประธาน น่าถูกต้องค่ะประธานต้องเป็นใบ โบก กริยาคือคำว่า เล่น และกรรมก็คือ น้ำ เรียงได้ใหม่เป็น ใบโบกเล่นน้ำนะคะถูกต้องเก่งมากเลยนะคะ บางคนทำนำคุณครูไปละยอดเยี่ยมนะคะ แต่คุณครูเฉลยก็ถือเป็นการเช็คความถูกต้องไปในตัวได้เลยนะคะเด็กๆคะ ต่อไปข้อที่3ใบบัว ตาม ภูผา หา ใบโบก แล้วก็หา เอ๊ะเรื่องนี้เขาตาใครตามหาใครนะใบให้ก่อน ประธานน่าจะเป็นใครคะ ประธานน่าจะเป็นคนที่ต้องตามหาใช่ไหมเพราะว่าตามหาเป็นกริยาอย่างเงี้ย ต้องคิดละลำดับแรกต้องคิดละ คนก็คือภูผา ภูผาตามหาใคร ภูผาตามหา ใบโบก ใบบัว นะคะ เฉลย ภูผาตามหา ใบโบก ใบบัว ตามในเนื้อเรื่องเลยนะคะ เด็กๆคะ ข้อที่ 4คำนะคะ ใครไม่ทันหยุดไว้ก่อนแล้วเขียน แล้วค่อยกดเพลย์ต่อนะคะ หรือจะดูก่อนก็ได้นะคะ ดูจนจบแล้วเดี๋ยวค่อยไปทำเองนะคะ ข้อที่ 4 อยอูยูไม่เอกอยู่ คำนี้เด็กๆยังไม่เคยรู้จักใช่ไหมคะ อนำยอนะคะ อยอูยูไม่เอกอยู่ ไม่ ลาน แม่ ที่ เรียงใหม่เป็นอะไรเนาะ อยู่ ไม่ ลาน แม่ ที่ เอ๊ะเราจะเรียงใหม่เป็นอะไรดีเนาะ เอาประธานขึ้นก่อน ประธานต้องเป็นคนละ ใบให้ แม่ มีบางคนตอบถูก แม่ แม่อะไรดี แม่ลานอยู่ไม่ที่จะได้ไหม แม่ลานอยู่ไม่ที่ก็น่าจะไม่ถูกนะ มีบางคนตอบคุณครูถูก แม่ไม่อยู่ที่ลาน ใช่ไหมคะ นั่นก็คือแม่ไม่ได้อยู่ที่ลานนะ ลานหมายถึงลานกว้างๆ ลานหน้าบ้าน อย่างเงี้ยนะคะ ลานสวนสาธารณะนะคะ แม่ไม่อยู่ที่ลานนะคะ วันนี้เราจะทำทักษะภาษาอยู่ทั้งหมด 4 ข้อ ก็คือหน้า 65 นี้นะคะ เดี๋ยวเด็กๆฟังเสร็จลองไปฟังเพลงโป๊กเป๊กดูนะคะ ว่าเพลงนี้จะร้องยังไง เดี๋ยวลองไปฟังดูกันเลยนะคะ
เพลง โป๊กเป๊ก
กระดึงเสียงดังโป๊กเป๊ก กระพวนเสียงดังกรุงกริง ผู้พาเที่ยวหาวุ่นวิ่ง ผู้พาเที่ หาวุ่นวิ่งตามเสียงกรุงกริงและเสียงโป๊กเป๊ก กระดึงเสียงดังโป๊กเป๊ก กระพวนเสียงดังกรุงกริงผู้พาเที่ยวหาวุ่นวิ่งผู้พาเที่ยวหาวุ่นวิ่งตามเสียงกรุงกริงและเสียงโป๊กเป๊ก กระดึงเสียงดังโป๊กเป๊ก กระพวนเสียงดังกรุงกริงผู้พาเที่ยวหาวุ่นวิ่งผู้พาเที่ยวหาวุ่นวิ่งตามเสียงกรุงกริงและเสียงโป๊กเป๊ก กระดึงเสียงดังโป๊กเป๊ก กระพวนเสียงดังกรุงกริงผู้พาเที่ยวหาวุ่นวิ่งผู้พาเที่ยวหาวุ่นวิ่งตามเสียงกรุงกริงและเสียงโป๊กเป๊ก กระดึงเสียงดังโป๊กเป๊ก กระพวนเสียงดังกรุงกริงผู้พาเที่ยวหาวุ่นวิ่งผู้พาเที่ยวหาวุ่นวิ่งตามเสียงกรุงกริงและเสียงโป๊กเป๊ก